สวัสดีจ้า ย่าน้องปีใหม่มาแล้วจ้า กินข้าวกับย่าน้องปีใหม่เด้อ มื้อนี้กินของตลาดนัดเด้อจ้า กินอ่อมขี้เหล็ก กับแจ่วแมงดาพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ผักแก้มกะ หนึ่งผัก หนึ่งผักกะหล่ำกับมะเขือเปราะ ซื้อเลยพี่น้องถุงละสิบบาท พะโล้นี่บ่ได้มันเอาให้อันนั่นได้ ซื้อมาให้ไอ้จ้อยนั่นเนี่ยพะโล้ คลุกข้าวกินให้ไอ้จ้อยกินจ้าเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กพ่อใหญ่มืดเราซื้อกับข้าวมานี่ เจ้าอยากกินหยังเจ้าซื้อ <laughs> สัตว์ซื้อแสงขี้เหล็ก <laughs> โอ้ยยายก็งึด ซื้อกับข้าวก็บ่เป็น ซื้อฮอดแกงขี้เหล็ก โอ้ย ขี้เหล็กอยู่ในเรือนเจ้าของก็มีบ่อึด ยายก็บ่ปาก ยายบ่ได้ซื้อเนาะ ขี้เหล็กต้นบักใหญ่อยู่เรือนนะ ยอดงามๆ ซื้อกับข้าวบ่ได้เป็นเด้ผู้ชายนะ บ่ได้คือเฮานะ เฮานี่เลือกใช่ไหมซื้อกับข้าว ก็แซ่บของเราอยู่ พอกินอยู่พี่น้อง น้ำพริกปลาทูกับน้ำพริกแล้วเขาสิดน้ำแมงดาใส่นะ แซ่บอยู่ แต่หากเสียเผ็ด ยายกินเผ็ดบ่ได้เนาะ กิน กับข้าวแลง ง่ายๆจ้าเพื่อนๆ มาเด้อกินข้าวกับยายจ้า ใส่อันกะทิพร้อมเด้อจ้า อันนี้ของน้องหมานี่ ของไอ้จ้อยตัวนี้ ไปซื้อซื้อมาให้อัน คลุกข้าวมันกิน แกงขี้เหล็กก็พอกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่หมูหมูสามชั้นน่ะนะ อร่อยอยู่จ้า เฮ็ดคลิปเว้าหยังก็ระวังเด้อพี่น้องไอ้บาด สิเว้านั่นบ่ได้เด้อ กับข้าวแลงวัน วันพฤหัสบดีเนาะ จากวันที่ใดยายก็ลืมสิบเก้าหรือสิบแปด เสียงซอดเสียงแทรกก็ยายสิบ่ลงนะบาด ปิดเลยนะภาพคลิปก็ได้ยังมาสอดออกมาอยู่ สอดเสียงออกมากับพิษ เสียงข่าวเนาะข่าวมันต้องมี มีเบิดแล้วข่าว เสียงแทรกอะนะ ปิดแล้วเด้ยายก็ได้ เป็นนั่นระบบ เคปคัดนี่แหละ